รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ กับผมนะครับบังยาซีนไว้นกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีไปยังพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับท่านที่ชื่นชอบการเลี้ยงนกเขาใหญ่ ชอบในเสียงนกเขาใหญ่ ชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาเจ้ามดแดงมาย้ำหมายข้างทางอีกทีนะครับวันก่อนที่ผม ได้เฉลยป่าไปตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับวันก่อน อ่า ผมตั้ง นู่นนะครับผมตั้งข้างในนู่นนะครับวันก่อนนะครับ อ่า วันก่อนที่ผมมาตั้งตรงนี้นะผมได้ยิน นก หลิวนะครับนกหลิว นะครับมันมาขันอยู่ตรงเนี้ยครับตรง ป้ายนี้นะครับหมายนี้พี่น้องจำได้นะครับวันก่อนที่ผมถ่ายไปนะครับนู่นนะครับ ที่ในโรงแรมที่ในนู่นนะครับ นกมันมาจะมานั่งแถวนู้นนะครับแต่วันก่อนผมไม่ได้ยินมานั่งตรงนู้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินนะครับผมจอดรถไว้ที่จอดรถผมอยู่ไกลนะครับพี่น้องที่จอดรถผมนู้นนะครับผมจอดอยู่นู่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเดินมาต่อมาตั้งตรงนี้นะครับพี่น้องครับริมริมไฟแดงนี้นะครับ วันก่อนผมได้ยินมันมา ตอนตัวตัวตัวเฉลยตัวก่อนมาสู้ผมได้ยิน นกหลิวนะครับมามาขันอยู่ตรงป้ายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงตรงนั้นนะครับพี่น้องครับ ผมจะลงตรงป้ายนั้นนะครับ ติดกับไฟแดงนู่นนะครับ ลองดูนะครับพี่น้องครับตามไปดูกับผมนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าอากาศดีนะครับสุราษฎร์วันนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อาทิตย์กำลังขึ้นนะครับพี่น้องครับ มาตามดูกับผมนะครับ เนี่ย อุ้ย เหลือง เหลือง
หลุดเหรอพี่
ฮะ
หลุดเหรอ
ผมผมต่อครับผมมาต่อ
อ๋ออ๋อตัวนี้ตัวต่อ
ตอนนี้ตัวต่อผมตอนนี้ตัวนก
ตัวนี้เพิ่งได้
ตัวนี้นกป่าครับ
อ๋อ เออทำไว้เมื่อไหร่กันน่ะ
อ่าครับเนี่ยเมื่อ
ต่อทำไว้เมื่อไหร่
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ผม
อ๋อแต่ยังไม่ติดทีใช่ไหม
ติดแล้วครับเนี่ยติดแล้ว
อ๋อน่ะนกเขาอ่ะนะ
ครับนกเขาครับ
อ๋อพี่เอาไปเลี้ยง
ผมทำอ่า YouTube ครับผมทำคลิปต่อนกอันดูแล้วเดี๋ยวผมก็ปล่อยครับ
อ๋อเข้าท่านะช่องอะไรครับ
ผมช่อง วาย เอส นกเขาใหญ่ครับผม
วาย เอส เดี๋ยวผมไปเปิดดูใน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 
ครับ
Facebook ใช่ไหมในเพจ
ใน YouTube ครับใน YouTube
ใน YouTube
ครับผม
Y ตัว Y
ตัว Y แล้วก็ตัว S นก
Y Yellow ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
S สิงคโปร์
แล้วครับแล้วก็นกเขาใหญ่ครับ
ครับจำง่ายเดี๋ยวไปเปิดดู
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> เออ
ผมผมก็ต่อเนี่ยแหละเดี๋ยวผมก็ทำคลิปเสร็จผมก็ปล่อย
ทำเพื่อ ไอ้ให้มีอะไรนะ
คือคนคนที่เขาชอบดูการเลี้ยงนกเขาต่อนกเขา
คน อ่าเหมือนอะไรนะคนเข้าไปกดอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
แล้วเราได้ยอดไหม
ก็ได้ยอดครับตอนนี้ผมก็ผ่านกฎแล้วครับผม
เท่าไหร่แล้ว
ทำรายได้แล้วครับอ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันผู้ติดตามแล้วก็สี่พันชั่วโมง
ไลฟ์ไปพันกว่าเนี่ยเราได้แล้วเดือนเท่าไหร่
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือแล้วแต่ยอดยอดยอดชมครับแบบนี้ยอด ยอดที่
ยอดที่ได้นี่เป็นเป็นอะไรฮะเป็นของ YouTube อ่ะ
ครับผมเป็นของโฆษณาที่เขาเข้ามา
อ๋อคนเข้าดูแล้วโฆษณา
ครับผม
อ๋อมันจะเอาโฆษณามาแทรกของเราเลยเหรอ
ครับผม
เราไม่ต้องไปหา
พอเราผ่านกฎแล้วอ่าโฆษณาก็จะเข้ามาเราก็สามารถ
ตอนนี้ได้เดือนเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้ยังผมมียอดผู้ติดตามแค่สามพันกว่าครับก็ ก็ยังพอได้อยู่ครับเดือนหนึ่งก็
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เลย <laughs> แต่ว่ารู้ว่าเขาทำตรงนี้มันมีรายได้ครับ
ครับ ครับผม ครับ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่เนี่ยอยู่ซอยการุณราชสิบหกข้างเทศบาลครับ
อืม เอาจับมันไป <laughs> แต่ชอบที่ว่าสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วาย เอส
ครับผม
วาย เอส นกเขาใหญ่
มามันเด้งมา อ่ะ ชุบ ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ สมุดแดงใช้เวลาไม่นานนะครับกับนก ผมว่าจะน่าจะเป็นนกลิวนะครับตัวนี้นะครับเสียงเล็กนะครับ พอดีพี่เขาขับ ขับรถจักรยานผ่านมานะครับแล้วเขา แวะคุยด้วยนะครับเขาเห็นตอนตอนนกติดพอดีนะครับพี่น้องครับ แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเข้าไปกดติดตาม ก็ชะมดแดงก็มาอีกตามเคยนะครับพี่น้องครับกับคลืนซิ่งนะครับรุ่นเมนายสายโม้นะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็ พาเจ้ามดแดงมาออกหมายนะครับหมายตัวนี้เป็นนกหลิวน่าจะเป็นนกหลิวนะครับผมว่านะครับ หลิวเสียง เสียงเล็กนะครับคารมดีด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ สวยงามมากนะครับโดนน้ำค้างนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเฉลยของเจ้ามดแดงนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ โอ้สนับปีกสวยมากครับพี่น้องครับ นี่นะครับแล้วก็ ลายคอสวยนะครับ น้ำค้างเปียกนะครับดูยากนะครับน้ำค้างเปียก น้ำน้ำค้างยังเปียกเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงขันริวนะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ การติดของคืนซิ่งรุ่นไม่นายสายโม้นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ ติดนิ้วโอ้โหแข้งสวยมากเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับติด ติดนิ้วนะครับพี่น้องครับ ติดอุ้งเท้านะครับ สองขาเลยนะครับล็อกสองขานะครับพี่น้องครับไปไม่ไหวนะครับเนี่ยครับล็อกสองขา ติดนิ้วนะครับคุณซิ่งรุ่นไม่ไหนสายโม้เจ้ามดแดงนะครับหมายตอนเช้าๆนะครับ ข้างทางหมายข้างทางอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ วันก่อนที่ผมมาต่อต่อได้ ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับคุณซิ่งรุ่นไม่ไหนสายโม้ครับพี่น้องครับ นะครับผลงานตอนเช้าๆของเจ้ามดแดงนะครับพี่น้องครับ เช้าวันอาทิตย์หลายวันแล้วนะครับ กับหมายข้างทางนะวันก่อนที่ผมมาต่อได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ มันมีเสียงนกหลิวมาขันอยู่ตรงข้างๆนะครับพี่น้องครับ มีเสียงนกหลิวมาขันอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นหลิวตันหรือว่าหลิวแกมนะครับ ผมก็เลย หยุดไปหลายหลายวันนะครับเป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์ ผมผมก็มาตามอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ หมายข้างทางวันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเก็บ อ่า เจ้ามดแดงก่อนนะครับผม ครับพี่น้องครับ แล้ว เจ้ามดแดงก็ทำได้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับพี่น้องครับ เป็นตามคาดนะครับนกมาบินมานั่ง ข้างบน นี้พอดีนะครับนกตัวนั้นนะครับเป็นนกเสียงเล็กนะครับไม่รู้ว่าจะหลิวตันหรือเปล่านะครับมานั่งขันหลิวแล้วก็ลงมาสู้เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ผมตั้งตรงนั้นนะครับพี่น้องครับ นะครับผมตั้งตรง ข้างป้ายนั้นนะครับ ก็มาสู้ไม่นานนะครับพี่น้องครับมาขันเจ้ามดแดงขันเรียกประมาณสิบสิบกว่านาทีนะครับสิบนาที ประมาณนั้นนะครับก็บินมาจากนู่นนะครับพี่น้องครับบินจากป้ายนู้นนะนู่นนะครับยังนั่งอยู่อีกตัวหนึ่งครับนู่นนะครับ ที่ป้ายนู้นนะครับยังนั่งอยู่อีกตัวนะครับน่าจะเป็นคู่เขานะครับพี่น้องครับ นู่นนะครับบนหลังป้ายนั่นนะครับวันก่อนผมได้ยินเขานั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็เลยเอาไปลงนั่นนะครับที่ป้ายนั้นแล้วก็ระหว่างป้ายนะครับ ผม ตั้งเจ้ามดแดงตรงนั้นนะครับ ไม่นานนะครับพี่น้องครับมาขันอยู่บนป้ายนี้นะครับมานั่งบนกะบนป้ายนี้แล้วก็ ลงเหยียบเจ้ามดแดงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม ช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อนกเลี้ยงนกเขาให้พี่น้องได้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับกับวันหยุดนะครับไป เที่ยวหรือว่าใช้เวลา ในวันหยุดให้มีความสุขที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอพี่น้องทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ